ด่วนพลิกล็อกเซอร์ไพรส์ไฮไลท์เทคบอลไทยอันดับ 40 ของโลกคว่ำเบอร์ 3 โลกแบบสุดช็อกกลายเป็นกระแสใหญ่ที่ทำให้ทั้งวงการเทคบอลโลกต้องหันมามองทีมชาติไทยกันอีกครั้ง เพราะหลายปีที่ผ่านมาเทคบอลไทยถูกมองว่าเป็นเพียงทีมม้ามืด ทีมที่มีศักยภาพดีแต่ยังขาดประสบการณ์ระดับสูง ทว่าแมตช์ล่าสุดนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าศักยภาพที่แท้จริงของนักกีฬาชุดนี้ได้เบ่งบานออกมาถึงจุดที่คู่แข่งระดับท็อปโลกเองยังไม่ทันตั้งตัวเมื่อทีมอันดับ 40 ของโลกกลับสามารถโค่นทีมอันดับ 3 ของโลกได้ในเกมที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ดุดันและเต็มไปด้วยจังหวะงามๆราวกับชมคลิปไฮไลท์ระดับโลกแบบสดๆต่อหน้าแฟนกีฬา ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มต้นก็เห็นได้ชัดว่านักกีฬาไทยไม่ได้ลงไปด้วยความกลัวหรือความกดดันแม้แต่น้อย แม้จะเจอกับทีมเบอร์ 3 ของโลกที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งและมีสถิติแทบไร้พ่าย แต่ทีมไทยกลับเปิดเกมรุกอย่างมั่นใจการรับส่งการตั้งเกมการโยนบอลการใช้เท้าและลำตัวประคองบอลนั้นแม่นยำอย่างน่าเหลือเชื่อจนแฟนกีฬาที่ติดตามถ่ายทอดสดต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทีมไทยวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว การขยับตัวที่คล่องตัวการอ่านจังหวะบอลที่เฉียบขาดและความใจเย็นในสถานการณ์กดดัน ชัดเจนว่ามีการเตรียมตัวมาอย่างหนัก คู่แข่งอันดับ 3 โลกดูจะประหลาดใจกับสไตล์การเล่นของทีมไทยที่ดูปรับระบบมาอย่างดีมีการยืนตำแหน่งที่แน่นและใช้จังหวะพลิกบอลโจมตีอย่างรุนแรง หลายช็อตเป็นจังหวะที่แฟนบอลต้องร้องว้าว เพราะไม่คิดว่าทีมไทยจะกล้าลองเสี่ยงและทำได้ยอดเยี่ยมขนาดนั้น หนึ่งในจังหวะที่ทำให้สนามเกือบแตกคือจังหวะตีลังกาหวดบอลสวนกลับที่แม่นยำจนคู่แข่งตั้งรับไม่ทัน บอลพุ่งเสียบเข้ามุมทำให้ทีมไทยขึ้นนำและสร้างแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่บนเก้าอี้ผู้ชมหลังจากได้ประตูแรกเกมยิ่งเดือดขึ้นกว่าเดิมเพราะทีมอันดับ 3 โลกเริ่มกดดันหนักและเดินเกมเร็วขึ้นอย่างสุดความสามารถ แต่ทีมไทยกลับรับมือได้ดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนยิ่งเจอเกมที่กดดันมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้นักกีฬาไทยตื่นตัวและนิ่งขึ้นกว่าเดิม ความแม่นยำขององค์การรับบอลแต่ละครั้งพร้อมการ control ที่เนียนกริบทำให้แฟนๆบอกว่าเหมือนดูทีมระดับท็อปโลกเล่นไม่ใช่อันดับ 40 โลกอีกต่อไปความเหนือชั้นของทีมไทยในวันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มาจากการฝึกซ้อมอย่างหนักตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา มีการเสริมแท็กติกใหม่ๆจากโค้ชต่างชาติและมีการ boost ความมั่นใจผ่านแมตช์อุ่นเครื่องหลายครั้ง นักกีฬาหลายคนเองก็มีประสบการณ์มากขึ้นจนเริ่มเข้าใจเกมในระดับนานาชาติได้อย่างลึกซึ้ง จังหวะการประคองจังหวะการเก็บบอลและการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกแบบในเสี้ยววินาทีคือสิ่งที่แฟนกีฬาเห็นชัดเจนว่าไทยพัฒนาเร็วมากส่วนจุดที่ทำให้คู่แข่งพลาดท่ามากที่สุด คือการประมาทไทยตั้งแต่ต้นเกมเพราะหลายทีมยังคงมองอันดับโลกเป็นตัวตัดสิน แต่แมตช์นี้ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าทีมไทยก้าวข้ามการเป็นทีมกลางตาราง และพร้อมเบียดแย่งพื้นที่หัวตารางในเวลาไม่นาน ความดุดันความ create และความมุ่งมั่นทุกช็อตชัดเจนจนแฟนทีมคู่แข่งเองยังต้องชื่นชม อีกไฮไลท์สำคัญคือเกมรับที่แข็งแกร่งผิดปกติของทีมไทย โดยเฉพาะจังหวะบล็อกบอลที่แม่นยำแทบไม่พลาด รวมถึงทักษะการกระโดดรับบอลที่ทำได้เหนือกว่ามาตรฐานเดิมมาก หลายจังหวะเป็นช็อตที่เหมาะแก่การตัดลงคลิปไฮไลท์ เพราะทั้งสวยทั้งยากและทำให้ผู้บรรยายต้องร้องออกมาดังๆหลายครั้งจุดนี้เองที่ทำให้คู่แข่งเริ่มเสียจังหวะและเริ่มกดดันกันเอง ฝ่ายไทยจึงสามารถฉวยโอกาสสวนกลับได้หลายเท่าตัว พอเข้าสู่ช่วงกลางเกมทีมอันดับ 3 โลกเริ่มปรับแท็กติกหันมาใช้เกมเร็วและพยายามล็อกพื้นที่ห้ามนักกีฬาไทยออกบอลได้ง่าย แต่ทีมไทยกลับพลิกเกมด้วยการใช้ความเร็วของตัวผู้เล่นที่คล่องตัวกว่า หลายครั้งทีมไทยสามารถดักทางและเปิดเกมรุกจนคู่แข่งต้องรีบถอยไปตั้งรับแทน นี่ทำให้โมเมนตัมขององค์การแข่งขันเปลี่ยนอย่างชัดเจน ทีมไทยเริ่มคุมเกมมากขึ้นและแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจทุกครั้งที่ได้ครองบอล เสียงเชียร์จากแฟนกีฬาที่ส่งผ่านการถ่ายทอดสดก็มีผลมาก เพราะเมื่อเห็นทีมไทยเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ ชื่อของนักกีฬาแต่ละคนก็เริ่มถูกพูดถึงในโซเชียล มีการแชร์คลิปช็อตเด็ดทันทีหลังจบแต่ละเซต ก่อให้เกิดกระแสว่านี่คือแมตช์แห่งปีของเทคบอลไทย เพราะทุกอย่างดูลงตัวทั้งฟอร์ม ทั้งความมุ่งมั่นและทั้งความกล้าที่จะวัดกับทีมระดับท็อป ช่วงปลายเกมคู่แข่งพยายามเร่งจังหวะอีกครั้งเพื่อหวังตีเสมอทำให้เกมดูเดือดขึ้นหลายเท่าแต่ทีมไทยกลับรักษาความนิ่งได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ แม้จะเจอแรงกดดันมหาศาลแต่ทักษะการรับบอลจังหวะยากยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิม แถมมีจังหวะ counter assist ที่แม่นยำระดับ perfect จนทำให้คะแนนไหลห่าง และทำให้สถานการณ์ของคู่แข่งดูหนักขึ้นเรื่อยๆ ประตูปิดท้ายของไทยคือช็อตที่ทั้งโลกต้องลุกขึ้นปรบมือ เป็นจังหวะยิงด้วยหลังเท้าที่คมกริบหลังจากทำชิ่งอย่างเหนือชั้น ใส่ความเร็วความแม่นและความมั่นใจเข้าไปเต็มๆก่อนบอลพุ่งเข้าเส้นแบบหมดสิทธิ์เซฟ ส่งผลให้ไทยเก็บชัยชนะประวัติศาสตร์ครั้งนี้ไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ หลังจบเกมนักกีฬาทีมไทยแสดงความดีใจอย่างสุดเหวี่ยงเพราะนี่คือชัยชนะที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน การโค่นทีมอันดับ 3 โลกได้ไม่ใช่เรื่องง่ายและเป็นผลจากการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อเนื่อง มีการวิเคราะห์คู่แข่งล่วงหน้า มีการปรับระบบเกมตามจุดเด่นจุดด้อย จนออกมาเป็นผลงานที่ทั้งสวยงามและมีคุณภาพระดับนานาชาติ หลายสำนักข่าวกีฬานำเสนอข่าวนี้อย่างใหญ่โต บางแห่งถึงขั้นใช้คำว่า Big Upset หรือการพลิกล็อกครั้งใหญ่ เพราะอันดับโลกต่างกันถึง 37 อันดับแต่ผลงานกลับสวนทางอย่างสิ้นเชิง ทำให้ทีมไทยกลายเป็นทีมที่ถูกจับตาในทัวร์นาเมนต์ต่อไปทันที หลายชาติเริ่มพูดคุยถึงโอกาสใหม่ของไทยในระดับ World Tour และเชื่อว่าจะไม่ใช่เพียงทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ครั้งเดียว แต่จะเป็นทีมที่ยืนระยะได้อย่างมั่นคงในอนาคต นอกจากนี้การชนะครั้งนี้ยังส่งผลต่อคะแนนสะสมโลกที่จะทำให้ไทยขยับอันดับขึ้นอย่างก้าวกระโดด หากสามารถรักษาฟอร์มได้ต่อเนื่องก็มีโอกาสติดอันดับ 20 โลกหรืออาจเข้าใกล้ท็อป 15 ในเวลาไม่นานทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าการลงทุนสนับสนุนเทคบอลไทยกำลังจะเข้าสู่ยุคทองที่แท้จริง นักกีฬารุ่นใหม่เองก็เริ่มมองเห็นเส้นทางอาชีพที่ชัดเจนขึ้น เสียงตอบรับจากแฟนกีฬาออนไลน์ล้นหลาม หลายคนคอมเมนต์ว่าไม่คิดว่าจะได้เห็นไทยเล่นได้สวยงามขนาดนี้ในแมตช์สำคัญ มีการแชร์คลิปไฮไลท์เป็นจำนวนมาก ยอดวิวพุ่งขึ้นหลักแสนในเวลาไม่กี่ชั่วโมง และยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเพราะทุกช็อตล้วนดูสนุกและดูเดือดแบบที่แฟนกีฬาเทคบอลต้องการ เมื่อมองภาพรวมแล้วชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การพลิกล็อกธรรมดา แต่เป็นการประกาศศักดาของเทคบอลไทยให้ทั้งโลกได้รับรู้ ว่าศักยภาพของไทยกำลังจะก้าวขึ้นสู่เวทีใหญ่แบบเต็มตัว และพร้อมชนกับทุกทีมระดับโลกโดยไม่กลัวอันดับ ไม่กลัวชื่อเสียงและไม่กลัวแรงกดดันใดๆทั้งสิ้นแมตช์นี้จะถูกบันทึกไว้เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์วงการกีฬาไทย และจะเป็นแรงบันดาลใจให้นักกีฬาเยาวชนรุ่นใหม่เดินตามรอย พร้อมสร้างชื่อเสียงสู่ระดับโลกในอนาคต